ดีครับทุกคนครับ จะพามาดูรายได้ที่เกิดจากการเล่นโซเชียลชื่อ SnapBox นะ ประจำวันนี้วันที่ 19 มกราคม 2022 นะครับนะ เมื่อวานนี้ผมได้ถอนเงินไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับถอนไปแล้ว แล้วก็วันนี้นะครับก็จะเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นมา นี่เริ่มตั้งแต่ รายได้แรกนะครับตัวนี้นะครับเป็นรายได้จากการที่คนที่ผมแนะนำเขาไปเล่นได้เขาไปเล่นโซเชียลเขาก็ได้เงินนะครับส่วนตัวนี้ จะเป็น global dividend นะครับคือปันผลจากทั่วโลกเมื่อมีคนถอนเงินเราได้ด้วยนะครับจากทั่วโลกที่ไหนก็ตามนะครับถ้าเราขึ้นตำแหน่งได้นะครับเราก็จะรับทุกวันเลยนะครับเราไปดูรายได้ประจำวันนี้นะครับ ดูกันเลยครับ นี่ครับ วันที่ 19 นะครับ Referral Reward นะ 0.0062 นี่คือ คนที่อยู่ในชั้นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับนี่ครับ นะดูสิครับ มาตลอดนะฮะยาวเหยียดนะครับ รับอย่างนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นตลอดนะครับ ส่วนคนที่เราได้มา 0.0031 คือชั้นที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะครับนะครับ นี่เป็นรายได้ประจำวันนี้วันเดียวนะครับ ถ้าดูทุกวันดูไม่ไหวครับกดลงไปแล้วมันเยอะมากนะครับ เนี่ยวันนี้วันเดียวครับวันที่ 19 นะครับดูนะครับ ไปเรื่อยครับไม่หมดสักทีนะครับ นะครับ คนที่เล่นนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรเลยครับ ลงทะเบียนจากผู้แนะนำแล้วก็โหลดแอป เชื่อมต่อแล้วก็เล่นแล้วก็บอกเพื่อนนะครับ นี่ครับวันที่ 19 ยังไม่หมดแล้วครับนะดูสิครับ โอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้ใช่ไหม รับทุกวันนะครับ นี่ครับ อยากชวนเพื่อนมาเล่นนะครับดีกว่าเล่นโซเชียลมาเป็น10 ปีแล้ว ไม่ ได้เงินนะครับมีแต่เสียเงินให้เขา คนที่รวยก็คือเจ้าของแอปนะครับ นี่ครับ วันนี้เรามาเล่นแอปนี้ นี่ครับโอ้โหเพิ่งหมด ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ 3.56 ดอลลาร์นะครับ เป็นรางวัลที่ผมได้จากการที่เล่นเองนะครับตกไป100 กว่าบาทนะครับเล่นส่วนตัว อันนี้คือรายได้นะครับ รวมทั้งรายได้ที่ผม รับมาเพิ่มแล้วก็รายได้ที่ ถอนนะครับ เมื่อวานนะครับ เขาจะรับแบบนี้ทุกวันนะครับ รับทุกวันแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตามปริมาณของสมาชิกที่เรา ชวนมาเล่นนะครับชวนเพื่อนมาเล่นนะครับอยากชวนทุกคนมาเล่นนะครับ มาเล่นฟรีนะครับได้ตังค์ครับ นะใครขยันนะครับสามารถสร้างเงิน Passive Income ได้ในเวลาสั้นๆเลยนะครับ ไม่เชื่อมาพิสูจน์กันครับ